สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอวิธีการทำลูกชิ้นไก่แบบง่ายๆครับ เริ่มกันเลยครับ ไข่ไก่1ฟอง ข้าวสวย1ถ้วย ผงปรุงรส2ช้อนชา เกลือ1ช้อนชา พริกไทย1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ น้ำเย็นจัด 50 ml เนื้ออกไก่300 กรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ นำเนื้อไก่ใส่ลงในโถปั่น ตามด้วยข้าวสวย ผงปรุงรส น้ำตาลทราย เกลือ พริกไทยป่น ไข่ไก่และน้ำเปล่า ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้ละเอียดและเข้ากันเป็นเนื้อเดียว ตักใส่ภาชนะปิดด้วยพลาสติกแรปนำไปแช่ตู้เย็น 30 นาทีครับ ครบเวลาก็จะได้ประมาณนี้ครับ นำลูกชิ้นไปต้มในน้ำร้อนไม่ต้องถึงกับเดือดนะครับ ปั้นขนาดตามชอบเลยนะครับ เป็นลูกชิ้นแบบง่ายๆ ไม่ได้ใส่แป้งหรือสารเสริมใดๆทั้งสิ้นครับ ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆตามวิธีการที่ตัวเราถนัดนะครับ ลูกชิ้นเริ่มสุกก็จะลอยขึ้นมา เร่งไฟต้มต่อไปจนเดือดเพื่อให้ลูกชิ้นสุกจนทั่ว พอลูกชิ้นสุกตามต้องการแล้วก็ตักขึ้นน็อกในน้ำเย็นจัดสักครู่ จะทานกับน้ำจิ้มลูกชิ้นหรือน้ำจิ้มสุกี้ก็อร่อยนะครับ หรือจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ปรุงอาหารอย่างอื่นก็ได้ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ